เรียนท่านดร.สกล ศรีวันทา ท่านคณบดีคณะวิทยากร ท่านผู้เข้าอบรมผู้นำการพัฒนาประชาธิปไตยและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ก่อนอื่น ท่านอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักผมเท่าไหร่ ผมก็จะเรียนประวัติคร่าวๆให้ท่านทราบนะครับ ผมเป็นเด็กบ้านนอกอยู่ตำบลบ้านบัวอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นลูกของครูประชาบาล พ่อกับแม่เป็นครูประชาบาล ผมเข้าไปเรียนต่อ พร้อมกับพลเอกพิรุณ แพทย์พลสงฆ์ ที่โรงเรียนวัดเขมาภิรัตาราม แต่ว่าท่านพิรุณ ท่านไปสอบเตรียมทหารได้ แล้วผมจบมศ.5 ที่วัดเขมา ก็เอนทรานเข้ามหาวิทยาลัย ผมก็ได้นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ รุ่นปี 2511 รุ่นเดียวกับดร.วิษณุเครืองาม ท่านไพโรจน์วายุภาพประธานศาลฎีกาขณะนี้ ท่านดร.หัสวุฒิประธานศาลปกครองสูงสุดขณะนี้ ท่านชัดชลวร อดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญที่มีปัญหาอยู่ แล้วก็หลายท่านครับอย่างพลตำรวจเอกธานีสมบูรณ์ทรัพย์นะฮะอันนี้ก็รุ่นเดียวกัน อดีตปลัดกระทรวงการคลังสถิตนิ่มพงษ์พันธ์นี่ก็รุ่นเดียวกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชีวิตผมหักเห ก็ด้วยความที่เป็นห่วง คุณพ่อคุณแม่ก็เลย อยากจะมีรายได้ตัวเอง พอดีจังหวะที่ว่ามีญาติก็เป็นทหารอยู่ก่อน ผมก็เลยไปสมัครทหาร ก็เลยผูกพันมาตลอด ผมอยู่ทหารผมก็เดิมทีผมอยู่เหล่าสารวัตรทหาร ก็รับราชการไปหลายที่ทั้งอุบลอุดรนะครับ แล้วก็ลพบุรี สุดท้ายเข้าไปอยู่ที่กรุงเทพมหานครที่ดอนเมือง ตำแหน่งครั้งสุดท้ายก่อนที่ผมจะ early retire คือปี 2547 ผมเป็น รองผู้อำนวยการกองพระธรรมนูญกรมสารบรรณทหารอากาศ ซึ่งปีที่ผม retire เนี่ย ผมลาออกนี่เพราะว่าคุณพ่อท่านป่วย เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ ก็เลยจำเป็นต้องมาดูแลท่าน ซึ่งจริงๆแล้วผู้อำนวยการก็จะเกษียณปีนั้นพอดี เพื่อนผมเขาก็ห้ามแล้วผมก็ไม่ อีกอย่างก็มันมีหลายเรื่อง ขณะที่ผมรับราชการอยู่ ผมก็ได้รับการ เสนอ ให้ไปช่วยเหลืองานของนาวากาศเอกวีรยุทธ์ ดียศริน ผมก็ไปเป็นเลขาท่านอยู่ หลายปีเหมือนกัน หลังจากนั้น ผมเห็นระเบียบราชการหรืออะไรต่างๆนะครับหลายอย่าง แต่ว่าผมไม่สามารถจะพูดได้ แต่ขณะที่ผมก่อนที่ผมจะลาออกช่วงนั้นก็ นายกทักษิณท่านเข้ามาบริหารประเทศแล้ว ก็เห็นว่าแนวความคิดของท่านเนี่ยเป็นแนวความคิดที่ดี ประชาชนจะได้ลืมตาอ้าปาก แม้แต่การปฏิรูประบบราชการนะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยเราจะขึ้น อำเภอขึ้นโรงพักเนี่ยมันลำบากยากเข็ญแม้แต่การรักษาพยาบาลถ้าไม่มีเงินก็ป่วยเจ็บตาย ผมจึงเห็นว่าแนวความคิดของท่านเนี่ยคิดใหม่ทำใหม่เนี่ยเป็นแนวความคิดที่ดี ปฏิรูประบบราชการนะครับ ตอนนี้ขึ้นอำเภอ ก็ดีขึ้นมาก สมัยก่อนนี่ลำบากมาก ไม่ได้รับความร่วมมือนะฮะ ซึ่งท่านพลิกผัน การปกครองของเมืองไทยเนี่ย ที่ดักดานมานานเนี่ยให้ประชาชนสามารถเข้าถึง ตามสิทธิขั้นพื้นฐานอย่างที่อาจารย์เดชา ท่านบรรยายครั้งที่เมื่อเร็วๆนี้ ผมก็เลย คือศรัทธาในความคิดเห็นของท่าน หลังจากที่ผมลาออกมาแล้วคือผมติดตามตลอดนะฮะ ผมก็ไปร่วมที่สวนลุมเหมือนกันแต่ว่าผมอยู่ไม่ได้นานช่วงนั้นผมป่วยด้วยป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬานะ ตอนนี้ก็ หลังจากนั้น พอคุณพ่อผมเสียแล้วผมก็เลย ไปตีตั๋วทนายคือผมไม่ต้องสอบเพราะว่าผ่านงานด้านนี้มาแล้ว ก็เป็นทนายมาตั้งแต่ปี53นะฮะ เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นทนายอยู่ แต่ว่าก็ จะดูแลส่วนมากก็พวกเสื้อแดงเราเนี่ยฮะที่มีปัญหา สำหรับวันนี้ที่ผม ได้มาร่วม อบรมกับทุกท่านผมรู้สึกมีความยินดีมาก และอีกอย่างผมเรียนให้ทราบว่า ผมเอง จะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งไม่ว่าสมาชิก ท้องถิ่น ไม่ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือวุฒิสมาชิกใดๆทั้งสิ้น แต่ผมจะทำงานการเมือง อย่างนี้ด้วยหลักวิชาการ อันดับแรก ข้อแรกที่ผมประสงค์มากคือการต่อต้านรัฐประหาร การต่อต้านรัฐประหารนี่ คือมันตรงข้ามกับประชาธิปไตยอยู่แล้วรัฐประหาร ดังนั้นจะเป็นรัฐที่อื่นระบอบอื่นก็ตามจะต้องเป็นพันยศรูปของเผด็จการไม่ว่าจะเป็นคอมมิวนิสต์หรืออะไรก็ตาม แต่ประชาธิปไตยเนี่ยเป็นระบอบการปกครอง ที่น่าจะดีที่สุดนะ ความเห็นของกลุ่มอาจารย์คณะนิติราษฎร์ ผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง จะต้องดำเนินการตามแนวทางของกลุ่มอาจารย์คณะนิติราษฎร์ ให้ประสบผลสำเร็จให้ได้นี่คือแนวความคิดผม เพราะอะไร จริงอยู่ คำพิพากษาศาลฎีกาที่เคยพิพากษาไว้ว่า รัฐาธิปัตย์ในเมื่อใครปฏิวัติรัฐประหารได้แล้วคนนั้นจะต้องเป็นผู้มีอำนาจออกกฎหมายได้ แต่จริงๆพฤติกรรมที่แท้จริงคือกบฏ อย่างที่ฉีกรัฐธรรมนูญเมื่อปี 49 นี่นะ อันนี้ก็ผิดแล้วเราทำยังไงถึงจะบล็อกการรัฐประหารได้ จะเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าผมเห็นว่าแนวคิดของคณะนิติราษฎร์ ที่ให้ลบล้างผลพวงของรัฐประหารเนี่ยผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง แต่ว่าการที่จะต่อต้านไม่ให้เกิดรัฐประหารได้นั้นก็ต้อง ศึกษากันต่อไปว่าจะเอาอย่างไรอย่างคำพิพากษาเนี่ย มันควรจะกลับคำพิพากษาได้แล้วว่าผู้ที่ ก่อการรัฐประหารเนี่ย จะต้องเป็นกบฏ ใจผมยังคิดเลย ยังคิดเหนือไปอีกว่า ถ้าองค์การสหประชาชาติซึ่งมีสมาชิกทั่วโลกเนี่ย100 กว่าประเทศเนี่ย ถ้าสามารถออกรัฐธรรมนูญของโลกได้เนี่ย แล้วทุกประเทศนี่จะต้องออกรัฐธรรมนูญให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญโลก อันนี้เนี่ย รัฐประหารถ้าใครทำรัฐประหารประเทศนั้นจะต้องจมแน่นอน เพราะว่าจะไม่มีประเทศอื่นใดคบด้วยนะฮะ ก็ผมก็ขอบคุณครับทางสมาชิกกลุ่มที่2ที่เลือกผมเป็นประธานกลุ่ม2นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าผมจะมาแข่งขันเพื่อเป็นประธานรุ่นหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณาเพราะว่า ผมเองก็ยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับมีโอกาสให้ผมรับใช้ผมก็ยินดีครับขอบพระคุณครับผม